ข้อที่9พวกเข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะ รู้บ้างไม่รู้บ้าง นี่แหละ พอเข้าถึงอากินแล้วเนี่ยอากินเนี่ยอาราธบทอุทกดาบทอะไรอยู่ในนี้แหละนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะของฤาษีนี่ก็จะพยายามมืดดำเสร็จแล้วมันก็ยังโผล่มารู้นิดนึง โผล่มารู้นิดนึงแล้วก็ต้องพยายามดับเข้าไปอีกรู้ว่ามันอยู่ตลอดไม่ได้ ส่วนอากินจัญญายตนะนี่นึกว่ามันจะอยู่ตลอดได้ยังเข้าใจว่ามันอยู่ตลอดได้แต่เนวสัญญานาสัญญายตนะนี่รู้มากกว่าคือ มันจะไปดับตลอดไม่ได้มันจะหมดฤทธิ์มันจะโผล่มารู้น้อยหนึ่งแล้วก็ให้ดับเข้าไปใหม่พอโผล่มารู้เมื่อไหร่ให้ดับเข้าไปใหม่อันนี้มีความรู้มากกว่า แต่ก็ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์มันก็มืดอยู่ในนั้น ส่วนของพุทธะนั้นเป็นไง ส่วนของพุทธะนี่จะรู้ก็ไม่ใช่ไม่รู้ก็ไม่ใช่ว่าเราดับกิเลสได้แล้วต้องชัดเจนว่าเราดับกิเลสได้แล้ว ตรวจมันยังมีสภาพอยู่นะมันเหมือนจะหมดนะกิเลสนี่แต่ก็เหมือนจะไม่หมดนะแต่ก็เหมือนจะหมดอยู่นะมันคุมได้อยู่แต่เหมือนจะไม่หมดนะเหมือนมีกิเลสมากวนๆอยู่บ้าง อันนี้ของพุทธะจับได้ว่าตัวเองอยู่ในขั้นนี้ ตัวเองล้างกิเลสมาได้อยู่ในขั้นเบาบาง หรืออาจจะหมดแล้วก็ได้แต่มันยังไม่ชัดมันเหมือนจะหมดเหมือนจะไม่หมด มันไม่ชัด มันไม่ชัดก็ต้องตรวจเข้าไป ตรวจเข้าไปว่าระดับที่มีนะมันหมดหรือไม่หมดมันแตกตัวได้ไหมถ้ามันแตกตัวได้อยู่ยังเป็นอาสวะอยู่ถ้ากำจัดได้แล้วไม่แตกตัวแล้วไม่ มันหมดอาสวะแล้วแต่บางทีมันมีอนุสัยอยู่บ้าง มีสัญญาเดิม หรือมีอนุสัยเล็กๆแต่ไม่แตกตัวแล้ว ไม่เป็นอันตรายแล้วไม่แตกตัวแล้ว ยังไงก็ไม่แตกตัวเรายังจิตให้เป็นไปในอำนาจได้มันทำอะไรเราไม่ได้มากี่ทีเราก็ไม่แพ้มันคุมได้ ปราบได้ เป็นหนึ่งปราบได้จนถึงอนุสัยเลยก็ได้สองไม่ต้องถึงอนุสัยไม่ต้องปราบถึงอนุสัยแต่ถึงหมดอาสวะก็พอ หมดอาสวะยังไงมันก็ไม่แตกตัวแล้วเล็กจนไม่แตกตัวแล้วอันนี้ทำท่ายึกยักเข้ามาแล้วก็ละลายไปยึกยักเข้ามาแล้วก็ละลายไปโอ้มากี่ทีกี่ทียึกยักเข้ามาแล้วก็ละลายไปยึกยักมันทีก็ละลายไปก็รู้แล้วว่าโอ้นี่เราหมดกิเลสแล้ว หมดกิเลสแล้วเข้าถึงสัญญาเวทยิตนิโรธแล้วในเรื่องนั้นหมดอาสวะแล้ว อันนี้ก็เข้าถึง ก็พ้นเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานพอเข้าถึงตรงนี้ก็เข้าสู่สัญญาเวทยิตนิโรธได้ นะพอเราเข้าใจแล้วก็ กำจัด ก็ผ่านไปผ่าน พาตัวเองก้าวจากเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานไปสู่สัญญาเวทยิตนิโรธได้ คือมันมีกิเลสยึกยักยึกยักทำท่ายึกยักยึกยักเสร็จแล้วก็ละลายยึกยักแล้วก็ละลายยึกยักแล้วก็ละลาย มันมีแค่สัญญาเดิมเท่านั้นมีแค่เศษอนุสัยเล็กๆเท่านั้นเอง จะว่าอนุสัยก็ใช่ยึกยักแล้วก็ละลายไปอันนี้หมดอาสวะแล้วแบบนี้ยึกยักแล้วก็ละลายไปยึกยักแล้วก็ละลายไป นะบางทีเรายังไม่ทันพิจารณาเลยหรือพิจารณาแค่แหมไม่กี่ประโยคดันรูปธรรมเฮ้ยมันเป็นโทษนี่มันมารไปละ อย่างนี้เป็นต้น อย่างเงี้ยหมดอาสวะแล้วสบายแล้วพ้นทุกข์แล้วในเรื่องนั้น อย่างเงี้ย แต่ถ้ามันยึกยักมาเสร็จสู้ยากกว่าจะลงยังโหต้องพยายามพอสมควรอันนี้ยังเป็นอาสวะอยู่ยังแตกตัวได้อยู่ แต่ถ้าได้โดยไม่ยากไม่ลำบากซึ่งฌานทั้งสี่เนี่ยหมดอาสวะ มาปุ๊บเราปราบได้ไม่ยากชุบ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 ยึกยักมันไปเลยแต่ถ้าเราปราบสนิทล้างอนุสัยถอนอนุสัยของกิเลสเกลี้ยงเลยนี่นะเหมือนเราไม่อยากกินเหล้าเหมือนไม่อยากสูบบุหรี่มียึกยักไหม ยึกยักไหมในเหล้าในบุหรี่ยึกยักไหม ไม่ยึกยักเลยเนาะใครที่ปราบได้ดีๆนี่นะไม่มีเลยนะยึกยักว่าอยากไป แม่อยากไปลองกินเหล้าดูอีกนะอยากเสพเหล้าอีกแม่อยากสูบบุหรี่อีกมียึกยักบ้างไหม ใครมีก็มีเนาะใครไม่มีก็ไม่มีเนาะ คนไม่มีนั่นแหละนี่หมดทั้งอาสวะทั้งอนุสัยในเรื่องของกิเลส หมดเลยไม่มีแล้วไม่มียึกยัก อาสวะยึกยักก็ไม่มีเลยอนุสัยก็ไม่มีเลย น่าอย่างนี้เป็นต้น ได้หมดเลยสบายเลยนะ เกลี้ยง <coughs> ล้างอนุสัยของกิเลสเกลี้ยงก็เหลือแต่อนุสัยของพุทธะ ที่อาศัยสิ่งนี้อยู่อาศัยศักยภาพนี้อยู่อาศัยสภาพเมตตาอุเบกขาอยู่ อาศัยบารมีอันนี้ในการช่วยคนไปอาศัยบารมีนี้อยู่ อย่างนี้เป็นต้น เป็นอนุสัยของพุทธะไป
สัตตวาสพวกที่เก้านี่คือพวกพุทธะ
ไม่ใช่อธิบายแบบกิเลสเนี่ยอธิบายแบบกิเลสให้ฟังกับแบบพุทธะไง ภาษาเดียวกันน่ะกายเดียวกันสัญญาต่างกัน เนี่ยอธิบายกายเดียวกันสัญญาต่างกันกายก็พูดเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน แต่สัญญาก็ต่างกัน ความหมายรู้ของ ฤาษีของพุทธะก็ต่างกัน ความหมายรู้ของฤาษีเขาก็สะกดจิตให้ดำมืดเข้าไปให้หยุดความคิดไม่ต้องคิดอะไรให้มันมืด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 เสร็จแล้วมันก็ ถึงวันหนึ่งมันก็สะกดไม่อยู่มันเป็นธรรมดามันก็โผล่มารู้ มันก็ไม่มืดแล้วมันก็สว่างขึ้นมามันรู้ขึ้นมาพอรู้ตัวว่าตัวเองรู้ขึ้นมาก็ดับเข้าไปอีกมืดเข้าไปอีก อันนี้แบบฤาษี ก็นั่งสะกดจิตนี่แหละ แต่ของพุทธะนี่กระทบผัสสะ แล้วก็ไปสู่สภาพรู้ก็ไม่ใช่ไม่รู้ก็ไม่ใช่นี่เห็นว่าตัวเองยังมีสภาพนี้อยู่ ก็ต้องกำจัดสภาพนี้ว่าเฮ้ยกระทบผัสสะแล้วเหมือนกับเราจะมีกิเลสนะ เหมือนกับเราจะมีกิเลสแต่มันก็เหมือนกับไม่มีนะแต่ว่าก็เหมือนไม่มีนะแต่ก็เหมือนจะมีนะเอ๊ะมันคืออะไร ยังไม่มีญาณที่จะแยกได้ว่าตอนนี้มันเป็นอาสวะหรือเป็นอนุสัย แยกไม่ได้ว่าเป็นรูปภพหรือว่าหมดอรูปภพนั้น แล้ว แยกไม่ได้ยังไม่มีญาณแยก ถ้ามันเป็น รูปภพอยู่มันจะสู้ยากๆอยู่อาการอยากเสพมันจะสู้ยากเอาลงยาก ถ้าเอาลงยากเนี่ยเป็นรูปภพอยู่อันนี้แตกตัวได้อาละวาดได้ แต่ถ้ามันสู้ง่ายอาการยึกยักเข้ามาสู้ง่ายยึกยักเข้ามาแล้วเราก็ รู้ว่าเป็นมารยังไม่ทันพิจารณาก็ไปแล้วหรือว่าพิจารณาโทษไม่เท่าไหร่ก็ไปแล้ว ทำร้ายเราไม่ได้ อันนี้เป็น หมดอาสวะแล้ว ทำร้ายเราไม่ได้แล้วถือว่าเราพ้นทุกข์แล้วเข้าสู่สัญญาเวทยิตานิโรธแล้ว เราก็รู้แต่มันยังเป็นอนุสัยที่ยึกยักนิดหน่อยปุ๊บปุ๊บเล็กน้อยเป็นอนุสัยไม่มีปัญหาเดี๋ยวมันก็ตายไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีปัญหาหรอก นะฮะมาทีไรเราก็รู้นี่มารมันก็ตายนี่มารมันก็ตายก็ มันก็หมดไปเรื่อยๆแล้วนะอนุสัยตัวนั้นมันไม่แตกตัวแล้วมันจะหมดไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆเอ้ยนี่มาร นี่ทุกข์นี่ชั่ว ไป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 มันพอพิจารณาปุ๊บมันก็ไปไปไปอนุสัยนั่นก็จะหมดไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆจนสุดท้ายหมดอนุสัยเหมือนเหล้าเหมือนบุหรี่นั่นแหละ มันไม่ติดเหล้าไม่ติดบุหรี่หมดอนุสัยเลย หรือใครไม่ติดเที่ยวไม่คิดอยากจะไปเที่ยวเลยแอะ ก็จะเที่ยวน้ำตก ก็จะไปเที่ยวอะไรซาฟารีเวิลด์ แอะไม่มีแม้แต่แอะเดียวเลยว่าอยากไปอยากไปไม่มีแม้แต่แวบหน่อยเดียวนี่หมดอนุสัย ก็อยากไปเที่ยวอะไรจะไปดูหนังคิดละเมื่อยเลยนะ มันไม่มีแม้แต่แอะเดียวที่อยากจะไปโอ้ไปลงหนังไปดูหนัง อันนี้หมดอนุสัยเลยแต่ถ้ามันมีเหมือนอยากจะไปปั๊บเข้ามาหนึ่งเฮ้ยนี่มันกิเลสนะแล้วก็ละลายไปเลย นี่มันแล้วก็ละลายไปเลยนี่คือหมดอาสวะ หมดอาสวะยังไงก็ไม่พาเราไปแน่ยังไงก็ไม่แตกตัวเพราะแค่เรารู้ว่าเฮ้ยนี่มันมารนี่มันคิดไม่ดีนี่มาร หรือเห็นพิจารณาโทษแค่เปลืองเงินไปเลย เปลืองเงินเท่านั้นเองนะเปลืองแรงเท่านั้นเองก็สลายแล้วยังไม่ต้องคิดถึงปฏิจจสมุปบาทโอ้ยน่าเป็นโทษอย่างงู้นงี้ไปไกลไม่ต้องหรอกถ้าเพราะว่าเราคิดมามากแล้ว เราพิจารณามาเยอะแล้วจนสลายไปหมดแล้วเนี่ย พิจารณาแค่ไม่กี่อันก็ไปแล้ว อย่างนี้เป็นต้น นี่ก็แยกให้ออกว่าหมด อาสวะคือหมดอรูปภพนั้นเป็นอย่างไร นะหมดอรูปภพนั้นเป็นยังไง นะสภาพไหนที่กิเลสมันแตกตัวไม่ได้ก็ต้องรู้ให้ได้ ถ้ารู้ว่าแบบนี้แตกตัวไม่ได้เราพ้นทุกข์แน่นอน แบบนี้เราก็สบายนะก็ถือว่าเป็นสัญญาเวทยิตนิโรธแล้วหมดละทุกเรื่องนี้ ไม่งั้นเราไม่เข้าใจเราก็จะมีรำคาญซ้อนเฮ้ยทำไมยังมาอีกวะเฮ้ยทำไมไม่หมดสักทีวะเฮ้ยทำไมยังมาอีกวะทำไมไม่หมดสักทีวะรำคาญซ้อนเข้าไปอวิชชาซ้อนเข้าไปอุ้ยทำไมมันยังเปื้อนอันนี้อยู่ทำไมยังมาอยู่อีกวะเนี่ยโอ้โหเราก็ไม่เข้าใจว่ามันก็ต้องมาอย่างนั้นแหละมันจะค่อยๆหมดไปเรื่อยๆอนุสัยมันจะหมดคราวเดียวไม่ได้มาแล้วเรารู้ว่าเป็นมารแล้วมันก็ตายไปมันจะหมดไปเรื่อยๆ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 หลายภพหลายชาติสุดท้ายก็ไม่เหลือ แต่เราชนะขาดแล้วเราไม่ต้องไปแคร์อะไรแล้ว อย่างเงี้ยเป็นต้นเราก็สบายใจไปจบกิจแล้วมันยังไงก็ทำลายเราไม่ได้ แต่ถ้าคนไม่เข้าใจก็เอาอย่างนั้นแหละขยำขี้อย่างนั้นแหละเอ้ยทำไมอย่างนี้เอ้ยทำไมอย่างนี้เอ้ยทำไมอย่างนี้ นี่แหละมัน ที่อาจารย์เรียกว่าอริยสัจสี่ทุกใจที่มีอยู่ใน ใจ ทุกใจที่มีอยู่กับสภาพในใจ ถ้าเราไม่เข้าใจ อีกอันหนึ่งก็เป็นอย่างนี้นี่เป็นทุกข์ใจที่มีอยู่สภาพในใจถ้ายังติดอยู่ในเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานอยู่ไม่มีปัญญาแยกมันก็เป็นอย่างนี้แหละ อ้าวเขาไม่ยอมไปพูดไงแก่นเกลือ <laughs> เปิดไมค์สิ <coughs> เปิดไมค์ให้หน่อย เนี่ยแต่ก็เราต้องมีปัญญาแยกว่าอันนี้มันไม่เป็นภัยแล้วก็ต้องรู้มันทำอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องรู้ว่ามันทำอะไรเราไม่ได้เมื่อรู้ว่ามันทำอะไรเราไม่ได้แล้วเราจะไปทุกข์อะไรแล้ว มันก็ควรจะพ้นทุกข์และสบายแล้ว นะมันทำร้ายเราไม่ได้แล้วก็ต้องรู้ว่ามันทำร้ายเราไม่ได้แล้วก็สบายแล้วแต่เราก็ต้องมั่นใจนะเอาให้ขาด นะว่าไงดังไหมล่ะ
แล้วเหรอค่ะ
อ้าวดังแล้วดังแล้ว
พุทโธธัมโมสังโฆ
<laughs> ต้องรู้ว่าหงุดหงิดที่ไม่ดังหรือเปล่า
ไม่หงุดหงิดค่ะ
ดังก็ได้ไม่ดังก็ได้
ค่ะกราบขอโอกาสค่ะ
เชิญ
สภาพที่ บางทีเราไม่เข้าใจว่าอารูปมันแค่ไหนค่ะ ก็เลยนึกถึงสภาพที่ เรานิพพานกับเหล้ากับบุหรี่อะไรพวกนี้ค่ะ สภาพที่เรา เฉยกับมันมากเลย ถ้าอย่างนี้กิเลสแต่ละตัวเราก็เทียบเคียงสภาวะอันนี้ได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยแบบนั้นนะยิ่งชัดเลย
ค่ะ
ได้เลย
มันง่ายดีค่ะ
ง่าย
อ่านง่ายดี
ดี อย่างนั้นน่ะเทียบเคียงกับเหล้ากับบุหรี่ที่เราไม่มีความ คิดแม้แต่แอะเดียวที่อยากจะไปชอบมัน หรือแม้แต่ชังเราก็เข้าใจเราก็ไม่ชังด้วย มันเข้าใจอ่ะ ไม่ชอบไม่ชัง แอะเดียวก็ไม่มีชอบเลยอะไรเงี้ยไม่มีแอะที่จะไปเสพเลยนั่นแหละ ว่างไปเลย อันนั้นมันระดับส่วนใหญ่นั้นคนที่ล้างกิเลสอบายมุขได้นานชนิดที่ไม่มีแอะเดียวเลยหมดอนุสัยเลยนั่นนะ ไม่ใช่หมดแค่อาสวะนะอาสวะก็หมดด้วยอนุสัยก็หมดด้วย แต่พระพุทธเจ้าก็อนุโลมว่าแม้อนุสัยในกิเลสยังไม่หมดก็ถือว่าเป็นอรหันต์ได้ ถ้ามันมียึกยักนิดหนึ่งแป๊บ แล้วก็ไป ยึกยักแล้วก็ไปเหมือนแม่เมล็ดผักกาด บนปลายเหล็กแหลมมาจึ๊กแล้วก็อ้าวตั้งอยู่ไม่ได้พยายามจะตั้งอยู่เสร็จแล้วก็ถอยไป แล้วเหมือนกันกิเลสพยายามเข้ามาจึ๊กเสร็จแล้วก็ ไปเลย จึ๊กเรารู้ว่าเฮ้ยนี่มันกิเลสบางทียังไม่ทันคิดอะไรก็ไปแล้วหรือบางทีก็เฮ้ยนี่มันกิเลสนี่นี่มันมารนี่ มันสิ่งไม่ดีนี่ ไปเลยหรือว่าเฮ้ย แบบนี้มันจะมีโทษพิจารณาโทษไม่กี่อย่างก็ไปเลย แบบนี้เรียกว่าหมดอนุสัยไอ้หมดอาสวะหมดอาสวะ หมดอาสวะ ก็เป็นอรหันต์ได้ ในเรื่องนั้นพ้นทุกข์ได้ พระพุทธเจ้าก็อนุโลมตรงนี้ว่า ไม่ใช่อนุโลมแล้วก็บอกเป็นสัจจะไปว่าอย่างนี้คุณปรินิพพานได้ ถ้าแบบนี้คุณได้ทุกเรื่องในแบบนี้คุณปรินิพพานได้ คุณเป็นอรหันต์ที่ปรินิพพานได้ เราเป็นนักวิทยาศาสตร์ตรวจใจเราได้ด้วยนะว่าถ้าเราไปถึงขั้นนี้นี่ เราจะไม่เสียดายสิ่งเหล่านี้เลยถ้าเราจะปรินิพพานไปจะสูญไป ถ้าเราจะสูญไปจากโลกนี้เราจะเสียดายอะไรไหม ถ้าไปถึงขั้นนี้เราจะตรวจใจเราได้เลยว่าถ้าเราจะสูญไม่รับรู้อะไรจะตายแล้วดับศูนย์เลยเนี่ย ตายแล้วดับศูนย์เลยเนี่ยเราจะไม่เสียดายพวกนี้เลย ตายแล้วดับศูนย์เราจะไม่เสียดายอะไรในโลกเลยไม่มีอะไรที่เราต้องห่วงใย ไม่มีอะไรที่เราต้องเสียดายเราจะตรวจได้เลยไม่มีอะไรที่จะต้องห่วงใยอีกต่อไปไม่มีอะไรที่ต้องเสียดายเลยเราจะตรวจได้เลยเพราะฉะนั้นเราจะรู้เลยว่าเราปรินิพพานได้